สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแคทที่ปรึกษางานขายโครงการ The Proud Bypass ราชบุรีค่ะ วันนี้แคทพามาชมบ้านตัวอย่างที่เรากำลังจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลานี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถลงทะเบียนรับชมบ้านตัวอย่างกับแคทได้ค่ะ ในการลงทะเบียนรับชมหากลูกค้าชมและจองเนี่ยแคทมีส่วนลดให้เพิ่มถึง สามหมื่น บาทเลยนะคะในการรับชมยังไงก็คือโครงการของเราเนี่ยเน้นในเรื่องของความปลอดภัยมาตรฐานของโควิด สิบเก้า อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ต้องการชมสามารถนัดแคทล่วงหน้าได้ที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแคทพาไปชมบ้านตัวอย่างที่เราใกล้จะเปิดตัวกันนะคะ ค่ะ เชิญชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านไทเอหรือว่าดาราเวลล่านะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้แคทพามาชมในตัวบ้านก่อนที่เราจะนำ built-in เข้ามาตกแต่งนะคะ ก็เดี๋ยวในการชับชมแบบจัดเต็มเนี่ยเราจะเปิดในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลา แต่วันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนละกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องโถงของบ้านไทเอค่ะ ถ้าสังเกตเนี่ยกว้างมากเลยค่ะ ตรงนี้ชั้น อ่า ชั้นหนึ่งในส่วนของห้องรับแขก สามารถจัดวางโซฟาเซตใหญ่ด้านนี้ได้เลยค่ะ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ เป็นห้องอเนกประสงค์ที่แคทเคย present ไว้ว่า ตรงนี้สามารถจัดเป็นห้องทำงาน ห้องคอมพิวเตอร์ หรือเป็นห้องรองรับผู้สูงอายุได้ คือแบบกว้างมาก ต้องบอกเลยว่ากว้างจริงๆ นอกเหนือจากตรงนี้มันยังมีกระจกที่สามารถเดินออกไปสวนได้ค่ะ ทำให้ห้องดูโปร่งและกว้างสบายมากเลยค่ะ ค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถดีไซน์ให้เป็นจุดรับประทานอาหารได้ พื้นที่เนี่ย หกถึงแปด ที่นั่ง กว้างๆมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นจะเป็นในส่วนของห้องครัวภายในตัวบ้าน ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในห้องครัวภายในตัวบ้านค่ะ ถ้าเห็นเนี่ยแบบกว้างมาก นอกจากนี้ค่ะ ด้านนี้ยังสามารถทะลุออกไปห้องซักล้างได้ด้วยนะคะ เรียกว่าบ้านเราเนี่ยครบจัดเต็มในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเลยค่ะภายในชั้นที่หนึ่งนะคะของบ้านแบบบ้านเนี่ยเราก็จะมีห้องน้ำที่อยู่ที่ชั้นหนึ่งด้วยค่ะ ลูกบอกเลยว่ากว้างมากเลยค่ะ ลองไปดูค่ะ ถัดมาตรงนี้นะคะจะเป็นทางเข้าออกที่สองค่ะ ตรงนี้ค่ะเราดีไซน์ไว้เพื่อรองรับลูกค้าค่ะ ถ้าเกิดว่าแบบจอดรถลูกค้าก็สามารถเข้าออกทางนี้ได้เลย หรือว่าจุดนี้ค่ะสามารถดีไซน์เป็น built-in อ่าที่วางรองเท้าได้ค่ะ แคทพาขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วจุดนี้แคทแบบอยาก present มากๆเลยค่ะ เพราะจุดนี้เป็นจุดที่เป็น living area ซึ่งกว้างมากเลยค่ะ สามารถวางโซฟาแล้วก็เป็นจุดที่พักผ่อนก่อนที่จะแยกย้ายเข้าห้องนอนในของแต่ละคน หรือว่าถ้าเกิดว่าต้องการทำเป็นห้องพักเนี่ยแคทว่าสบายมากเลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยกว้างมากจริงๆเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้แคทอยู่ที่ห้องนอนที่สองนะคะ ซึ่งกว้างมาก นอกจากนี้ค่ะสำหรับห้องนอนเนี่ยเราทำระเบียงไว้ที่หน้าบ้านทั้งสองฝั่งเลย เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีจุดพื้นที่ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ถัดไปจะเป็นห้องที่สามกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้แคทอยู่ที่ห้องนอนที่สาม พูดได้เลยว่าใหญ่มาก ใหญ่กว่าที่คิดเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็คือจะมีหน้าต่างให้ระบายอากาศ มันทำให้ห้องดูแบบไม่แคบนะคะ ก็ถือว่าแบบเป็นอะไรที่จัดได้อย่างลงตัวมากเลยค่ะ แบบกว้างมากเลยค่ะ ค่ะ จุดนี้เป็นห้องนอน Master Bedroom หรือว่าห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนเนี้ยค่ะจัดได้อย่างแบบฟังก์ชันได้อย่างครบเลยค่ะ เพราะว่านอกจากเรามีห้องนอนเนี่ยยังมีห้องน้ำในตัวด้วย ซึ่งห้องน้ำก็บอกเลยว่าขนาดใหญ่มากๆค่ะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ ก็เป็นจุดที่ลูกค้าให้ความสนใจกันมากเลย ก็คือจุดที่ลูกค้าเนี่ยสามารถดีไซน์เป็น Walk-in Closet ได้ จุดตรงนี้ค่ะ ซึ่งกว้างเพียงพอที่จะทำเป็นห้องแต่งตัว Walk-in Closet สำหรับผู้หญิงหลาย ๆ ท่านที่ใฝ่ฝันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาต่อกันที่บ้าน Type B หรือแคสเซนานะคะ ตอนนี้แคทอยู่ที่หน้าบ้าน Type B ตรงลานจอดรถนะคะ บอกเลยได้เลยว่ากว้างสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้แคทอยู่ที่ห้องโถงของชั้นหนึ่งของบ้านแบบ Type B แคสเซนานะคะ บอกได้เลยว่าตรงนี้กว้างมากๆค่ะ ลูกค้าเนี่ยก็สามารถวางจัดวางโซฟาเซตใหญ่ไว้สำหรับพักผ่อนได้เลยค่ะ นอกเหนือจากตรงนี้ถ้าเราสังเกตเนี่ยคือแบบบอกเลยว่ากว้างและโปร่งมากค่ะสำหรับลูกค้าที่บ้านชอบบ้านสไตล์แบบโปร่งๆนะคะ บอกเลยว่าแคสเซนาเนี่ยตอบโจทย์ที่สุดเลยค่ะ ค่ะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถวางโต๊ะทานอาหารได้ หกถึงแปด ที่นั่งเลยค่ะ นอกจากตรงนี้ค่ะ สามารถทำเป็น built-in เป็นเคาน์เตอร์ครัวหรือว่ามินิบาร์เพื่อให้บ้านดูมีฟังก์ชันใช้งานเพิ่มขึ้นได้นะคะ ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ภายในตัวบ้านของแคสเซนาเนี่ยเราก็ยังจะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีห้องครัวภายในตัวบ้านด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ในส่วนของห้องครัวเนี่ยลูกค้าสามารถเปิดประตูออกไปถึงลานซักล้างได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยจัดเต็มจริงๆเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้แคทอยู่ที่ชั้นสองของแบบบ้านแคสเซนานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันห้องที่สามกันก่อนเลยนะคะ ค่ะ ไปดูเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้อยู่กันที่ห้องที่สามนะคะ ก็คืออยู่ด้านหลังสุดนะคะ ห้องนี้ค่ะ บอกเลยว่ากว้างจริงๆค่ะ ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เรายังทำกระจกระบายอากาศไว้ให้ลูกค้าด้วย ทำให้ห้องดูไม่อับแล้วดูโปร่งสบายมากเลยค่ะ ดูกว้างมากเลยค่ะ ค่ะ เราไปดูห้องที่สองกันเลยค่ะ ตอนนี้แคทอยู่ที่ห้องที่สองของตัวบ้านแคสเซนานะคะ บอกได้เลยว่ากว้างจริงๆเลยค่ะ ลูกค้าเนี่ยสามารถวางเตียง ห้า ฟุต แล้วก็สามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งเพิ่มเติมได้เลยค่ะ นอกจากนี้ตัวบ้านของแคสเซนานะคะ เราก็ทำระเบียงไว้ทั้งสองฝั่งของตัวบ้านเลยทำให้ลูกค้าเนี่ยมีพื้นที่ส่วนตัวค่อนข้างเยอะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้อง Master Bedroom หรือว่าห้องนอนใหญ่นะคะสำหรับห้องนอนใหญ่เนี่ยเรียกว่าฟังก์ชันเนี่ยเขาจัดไว้ครบจริงๆเลยค่ะ มีทั้งพื้นที่สำหรับเป็นทำเป็นห้องแต่งตัว รวมถึงห้องน้ำในตัวด้วยค่ะสำหรับห้องนอนเนี่ยกว้างมากๆ ลูกค้าสามารถวางเตียง king size ได้เลยค่ะ บอกเลยว่ากว้างจริงๆเลยค่ะ ค่ะ วันนี้แคทพาชมบ้านทั้งสองแบบแล้วทั้งดาราโบราและแคสเซนาค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนัดชมกับแคท ตอนนี้แคทมีโปรโมชั่นพิเศษ เพียงนัดชมกับแคทนะคะ ได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นถึง สามหมื่น บาทค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถลงทะเบียนนัดชมได้ภายในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาเราจะมีการเปิดชมบ้านตัวอย่างครั้งแรกที่มีการตกแต่ง built-in เรียบร้อยสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าจุดไหนไม่เรียบร้อยแคทต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เราอยู่ระหว่างการรอตกแต่งค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถลงทะเบียนนัดชมกับแคทได้ที่เบอร์ด้านนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ